อันนี้เราอยู่ที่ Cat Hotel อะไรนะคะ
ASQ ค่ะ
ASQ นี่ย่อมาจากอะไรคะ
ย่อมาจาก Alternative State Quarantine ค่ะ
อ๋อ
ASQ ถ้าแคทหนิงเกิดหนีล่ะคะ
หนี ถ้าดิฉันแบบแม่ไม่ไหวแล้ว
กลัวกลัวมากเลย
จะเป็นโควิดหรือเปล่าเราก็ต้องไงคะ
อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดลุ้นรับของรางวัลใหญ่ กิจกรรมดีๆ เทรนด์โดนๆนะคะ
ทุกคนคือตอนนี้เราอ่ะจะต้องไปกักตัวทั้งหมด10วันเพราะว่าเราอ่ะกลับมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำคือตอนนี้รัฐบาลไทยได้ลดจำนวนวันกักตัวลงมาถ้าเป็นประเทศที่อยู่ในประเทศความเสี่ยงต่ำก็จะกักตัวแค่10วันแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในประเทศที่มีความเสี่ยงสูงก็จะกักตัวเท่าเดิมคือ14วันแต่เราไม่แน่ใจประเทศแล้วอาจจะต้องไปถามทางโรงแรม Cat Hotel ของเราดูนะคะเขามีการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ประกอบเขาเรียกว่ามีแอปพลิเคชันนะที่แบบสามารถติดตามคนที่มากักตัวได้เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อยังไม่บอกยังไม่บอกทีมงานบอกว่ายังไม่บอกค่ะดิฉันกำลังจะบอกหมดแล้วค่ะงงมากเดี๋ยวเราไปเช็คอินโรงแรมกันก่อนละกันไปค่ะทุกคนอุ๊ย
สวัสดีค่ะ
อ๋อโห เหมือนหมูอีกแล้วไม่ทราบว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cat Hotel ASQ ค่ะ
อ๋อทำกี่อาชีพคะ
คนเราอาชีพเดียวอยู่ไม่รอดนะคะ
คุณคะตั้งแต่เราทำ CAT ต่อติดสนิทเทรน
<laughs>
ซีซั่น2หรือยกกำลังสองมาเนี่ยเขาทำ100อาชีพแล้วค่ะ
ในส่วนนี้ต้องถามผู้เขียนบทนะคะแต่ว่าดิฉันอาจจะเหมาะกับทุกอาชีพบนโลกใบนี้
จริงค่ะ จริงอันนี้คือใครกลับมาจากต่างประเทศคะแคทข้าวค่ะนี่คุณมาเป็นออเปอเรเตอร์เนี่ยเดี๋ยวนะคะเราต้องมีการใช้แอปอะไรหรือเปล่าคะเหมือนดิฉันโป๊ะไปแล้วค่ะ
เว็บไซต์ค่ะ
อ๋อจะ tracking ตัวเราที่มากักตัวได้ใช่ไหมคะแคทข้าว
ใช่ค่ะ
โอ้ my god
นี่จิ้มไป แล้วเรียบร้อย
อุ้ยนี่คือคุณ tag ฉันแล้วเหรอ
ซ้อมๆค่ะ
งงมาก
แต่ว่าไม่ใช่เว็บธรรมดา
พี่ใหญ่คะอันนี้เดี๋ยวสไลด์ออฟผิดด้าน
ผิดด้านเราจะบอกเลยอะแคทหนิงมาแล้วอะแคทข้าวจะแนะนำเองไม่ได้
ทำไมคะดิฉันคือ
เลยไม่สมศักดิ์ศรีค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะให้หัวหน้าของข้าวมาแนะนำแคทหนิงเลย
จริงเหรอบ้า
จริง แคทหนิงทั้งทีป่ะ
เอ้ยเรายังไม่ได้เปิดรายการเลย
โอ้ยจริงด้วยค่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการแคทต่อติดสนิท
แคทต่อติดสนิทเทรนซีซั่น2 ค่ะ
หรือยกกำลังสองนั่นเองนะคะวันนี้เราก็มาอันนี้เราอยู่ที่ Cat Hotel อะไรนะคะ
ASQ ค่ะ
ASQ นี่ย่อมาจากอะไรคะ
ย่อมาจาก Alternative State Quarantine ค่ะ
อ๋อ
ASQ
ก็คือแบบโรงแรมไหนที่เป็น ASQ ก็คือโรงแรมที่สามารถกักตัวได้
ใช่ค่ะ
แคทข้าวคะแล้วไหนคะคนที่จะมาแนะนำแคทหนิง
เราไปเลยดีกว่า จะพาแค่หนีไปหาหัวหน้าเลยค่ะ
ได้ค่ะรบกวนด้วยนะคะ
ขออนุญาตออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปดูการกักตัวกันค่ะซิส Let's go ต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้คือเราอยู่ใกล้กันแต่สถานการณ์จริงแล้วเขาตอนที่เราไปกักตัวจริงๆอ่ะ
เราต้องอยู่ไกลกัน
ใช่เขาก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติตัวที่แตกต่างแล้วก็เหมาะสมเนาะเอ๊ะ
ใช่ นี่ไงหัวหน้าค่ะ
ใครยืนรอเราโป๊ะปั๊บ
คุณจิมนี่คือคุณจิมมี่หัวหน้าของข้าวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมดนัยเทพธนาวัฒนานะครับเป็นตัวแทนจากบริษัท IBM เป็นหนึ่งในผู้พัฒนาตัวเว็บแอปพลิเคชันในการ track สุขภาพของนักท่องเที่ยวพำนักแล้วก็พักอยู่ในเมืองไทย
อ๋อ ก็คือกักตัวง่ายๆ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้าน
ใช่
เว็บแอปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เว็บแอป
ก็คือทุกอย่างสามารถเราไม่ต้องโหลดแอป แต่เราสามารถใช้ในเบราว์เซอร์ปกติได้ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วไอ้ตัวเว็บแอปเนี้ยมันทำยังไงหรือมันมีชื่อว่าอะไรอะคะ
เอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปอธิบายรายละเอียดให้ฟัง เพราะว่าเข้าใจว่าทางแคทหนิงต้องใช้งานมัน
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ โอเคค่ะงั้นให้คุณจิมมี่นำเราไปเลยดีกว่า
ไปค่ะ
คุณจิมมี่เอาจริงๆตอนแรกที่แคทหนิงเนี่ยเห็นว่ามีการกักตัวบางที่เขาของเราเนี่ยเป็นใช้ดิจิตอลใช่ไหมใช้เทคโนโลยีแต่บางที่เขาก็ยังมีใช้กระดาษอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ส่วนใหญ่ตอนนี้โรงแรมที่ทำเป็น พวก alternative state quarantine หรือ
ค่ะ
alternative local quarantine เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยังใช้กระดาษอยู่
อ๋อ
จดเสร็จเราจะส่งให้เจ้าหน้าที่ การส่งให้แบบนี้มันมีความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อ
อ๋อเพราะว่าคนถ้าสมมติเราไม่รู้ว่าเราเป็นสมมุตินะมีคนเป็นแล้วเขียนกระดาษนั้นนะให้เชียว
หรือว่าเพิ่งชิวมาอยู่ที่มือแล้วก็มาเขียนต่ออ่ะค่ะ
เออ
นี่ค่ะ
รับค่ะเรียบร้อยจบเลย
ใช่ครับ โควิดเนี่ยมันติดต่อจากการสัมผัส
อ่า
นะครับดังนั้นเหตุผลที่เราเริ่มสร้างแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเราอยากให้ช่วยให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
ลดการติดต่อ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ลดการสัมผัส นะครับแล้วก็ช่วงแรกที่ประเทศนี้โดนโควิดเนี่ย
ค่ะ
เราขาดเจ้าหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูล ดังนั้นเราก็เลยพัฒนาแอปพลิเคชันที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้เขาด้วย
อ่า ก็คือเป็นระดับต้นเอาให้กรองก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ก่อนที่แคทหนิงจะไปเช็คอินในเว็บแอปนะคะ
คุยมาตั้งนานเนี่ยแอปที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกทั้งเราแล้วก็หน่วยงานทางการแพทย์เนี่ยชื่อแอปว่าอะไรคะ
แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ชื่อ CAT COVID Tracker
มีจุดเด่นอยู่ที่
จุดเด่นของเว็บแอปพลิเคชันอย่างแรกก่อนนะครับ มันเป็นเว็บแอปพลิเคชัน มันสามารถใช้งานได้บนอุปกรณ์มือถือหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะ อืม
ผู้ใช้งานเนี่ยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเอาไว้ในเครื่อง
อ๋อ อ่ะ
ก็วิธีการใช้งานนะครับ
ค่ะ
ก็จะเข้าไปที่เบราว์เซอร์ ผู้เข้าพักก็จะใส่ user password ของตัวเอง เขาก็จะสามารถเริ่มบันทึกอุณหภูมิ อาการของตัวเอง แอปพลิเคชันเนี่ย
ค่ะ
จะวิเคราะห์โอกาสในการที่จะเป็นโควิด
ที่ว่าจะเป็นหรือเปล่า
ให้เลยทันที
อ๋อ
ทางโรงแรม Alternative State Quarantine เขาจะออก
ค่ะ
user password ออก user password
อ๋อ อย่างแคทหนิงรู้ว่าจะต้องมาก็จะได้ไอตัวลงทะเบียนอันเนี้ยรหัสลงทะเบียนอ่ะ
เอา ID password ไป login ได้เลย
เออคนละอันคนละอันแยกกัน
ใช่ ทุกครั้งที่มีใครก็ตามที่จะเดินทางเข้าประเทศณวันนี้เขาต้องไปติดต่อที่สถานทูต
ค่ะ อ่า
อื ม
สถานทูตก็จะบอกว่าโอเค หนึ่งคุณไปเช็ค Fit to Fly นะครับว่าสุขภาพคุณดีพร้อมบินหรือเปล่า
เออใช่เขาต้องมีใบรับรองแพทย์
ครับเขาก็จะอนุญาตให้ทางนี้ไปจองโรงแรมได้ก่อน ผู้ที่จะเดินทางเข้าต้องหาโรงแรมทางนี้ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกพัก State Quarantine ที่รัฐจัดหาให้
อ่า
หรือจะเลือก
อ๋อหรือหาเอง
ที่เราจ่ายเงินเอง
alternative พอได้เสร็จปุ๊บ โรงแรมก็จะออกเป็นใบยืนยันนะครับการเข้ากันว่ามีห้องพักแล้ว จังหวะนั้นเองโรงแรมเนี่ยก็จะสร้าง user password ไว้ให้ พอบินเข้าที่ประเทศไทย
ที่ไทยค่ะ
โรงแรมเนี่ยก็จะมารับที่สนามบิน
อ๋อสะดวกสุด
อ๋อ ก็สะดวกมาก
ผู้เดินทางเนี่ยก็จะเริ่มกักตัวเอง
ค่ะ
นะครับก็จะเริ่มบันทึกสุขภาพ เราออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้ผู้เข้าพัก
ๆสะดวกที่สุด
สะดวกที่สุดแล้วก็กรอกข้อมูลน้อยที่สุดหลังจากที่กรอกเสร็จนะครับ
เลิศนะ
ค่ะ
ระบบก็วิเคราะห์อาการให้
อ่า
อัตโนมัติทันที มันก็จะช่วยลดความกังวลของผู้เข้าพักว่าเอ้ย
อ่า
ตกลงฉันเป็นไหมฉันเป็นหรือเปล่า
ใช่
ถ้าสมมุติว่าคุณสุ่มเสี่ยงหรือคุณกังวล
อ่า
ระบบเนี่ยมีแชทให้คุณสามารถคุยตรงกับโรงพยาบาลได้
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าแคทหนิงเนี่ยอยู่มา 3-4 วันแล้วอยู่ดีมีความเสี่ยง
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นกับแคทหนิงคะ
หนูจะต้องยังไงต่อคะ panic ขั้น10
ทานยาอ๋อไม่ใช่ ก็ถ้าเกิดเริ่มมีความเสี่ยงนะครับตัวระบบเนี่ยจะเตือนไปยังแอดมินของโรงแรม
ค่ะ
โรงแรมเนี่ยสามารถที่จะออกรายงานทางศบคก่อน
อสบคก่อน
นะครับ ความสำคัญคือต้องแจ้งศบคก่อน พร้อมที่จะส่งให้กับศบคได้ทันที ตัวโรงแรมเองก็สามารถที่จะติดต่อไปยังโรงพยาบาลคู่สัญญา
อย่างนี้เราก็รู้ผลเลยจากการที่เรากรอกข้อมูลลงไปทุกๆวันใช่ไหม
ถูกครับ
ถ้าแคทหนิงเกิดหนีล่ะคะ
หนี ถ้าดิฉันแบบแม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
กลัวกลัวมากเลย
เราจะให้เขา check in location เองนะครับ โดยที่ เราไม่อนุญาตให้เขาเปลี่ยน location ระบบจะล็อกเลยว่าเขาเช็คอินเขาอยู่ที่ไหน 14 วันของการกักตัวเขาสมควรที่จะมี
อ่า
location เดียว
ถ้าเกิดสมมติว่าโรงแรมไหนฟังแล้วอยากจะแบบเปลี่ยนตัวเองให้เป็นที่กักตัวต้องทำยังไงคะ
ติดต่อนะครับเข้ามาที่ทาง CAT ได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ก็คืออยากใช้เว็บแอปแบบเรานะคะที่แบบง่ายสะดวกปลอดภัย
ใช่
เลิศแน่นอน
ถึงเวลาที่แคทหนิงต้องเข้าห้องเชือดไปอยู่คนเดียว10 วันแล้วในกระเป๋านี่มีแต่ชุดขาวหรือเปล่า
มัน เฮ้ย ไม่เราต้องบอกคนก่อนว่าไม่ใช่คนแบบกรอมาดูคลิปตอนเนี้ยแล้วก็งงอันนี้เราจำลองสถานการณ์ขึ้นมาก่อนนะคะ
เดี๋ยวทีมงานขึ้นเองว่าสถานการณ์สมมติ
คนที่จะต้องเอาไปแล้วนะคะ
ไปได้แล้วค่ะไปได้แล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณคุณจิมมี่นะคะ
สวัสดีครับ
ไม่อยากไปสินะอยู่คนเดียว
4 วันเลย
10 วัน10 วัน
10 วัน10ไปค่ะ
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
ลืมทุกอย่าง ทุกคนเราก็ได้กุญแจมาแล้วนะ เดี๋ยวเราอ่ะจะเข้าสู่ห้องพักแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสสื่อโอ้ my god เหมือนเป็นอีกคนนึง ทุกคนตามดิฉันมาค่ะ ถึงห้องแล้ว คนที่มากักตัวคือต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องดังกล่าวนะคะ เป็นเวลา10 วันไปจ้ะทุกคนตามดิฉันมานะคะ ห้องดีอยู่นะ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะมาตั้งกล้อง มาดูกันว่าเราจะต้องมีการเก็บข้อมูลยังไงบ้างเนาะโอเคค่ะทุกคน เราก็มาถึงที่กักตัวของเราแล้วเห็นกันไหมคะ ดิฉันจะต้องทำการขยับ อย่างแรกเลยในทุกๆวันนะคะ เราก็จะต้องมีการนะคะ ลงทะเบียนรายงานผลว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายของเราเป็นยังไงว่าอุณหภูมิมีอาการเจ็บป่วยอะไรไหมเนาะโดยการที่ทุกคนนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะแป๊บนึงนะทุกคนเห็นกันไหม แอบดู จะเป็นลมแล้วหนึ่ง <laughs> covidtracker.asia นะคะ นี่นะคะ โอ้เน็ตไอดอลมากเลยแก เราก็จะใส่ username นะคะ กดนะคะยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขทุกอย่าง ส่วนใหญ่ข้อมูลเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่จำเป็นต่อการรักษาเท่านั้นนะคะ นี่เลยคือ health record นะคะ ทุกคนเห็นเหมือนเราไหมตรงนี้แหละคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแล้วมันก็จำเป็นที่จะต้องกรอกให้อย่างถูกต้องนะคะอะค่ะเห็นวันนะคะ ตัววันเนี่ยก็จะกำหนดไว้ ตัวเนี้ยมันจะฟิกขึ้นมาอยู่แล้วนะก็คือใส่ลงไปบันทึกสถานที่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ใส่สถานที่ไปว่าเราอยู่ตรงไหนนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็ต้องกรอกให้ถูกต้องนะคะนั่นก็คือส่วนของตัวอาการต่างๆนะคะเราปกติไม่มีการเจ็บป่วยก็ได้ หรือสมมติที่เราตีต่างว่าเราแพนิคอะจะเป็นโควิดหรือเปล่าเราก็ต้องไงคะสมมุติเราตีต่างว่าเราวัดได้ 36.2 ปุ๊บการที่เราจะมีไข้ก็คือเราต้องมีอุณหภูมิ 37.5 ขึ้นไปนะคะ เราเจ็บคอไหมน้ำมูกไหมอันนี้เราตีต่างไปก่อนว่าเราแบบมีแบบอารมณ์แบบหอบเหนื่อยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบบางทีนะคะ เราเป็นเยอะเนี่ยเขาก็จะติ๊กแล้วว่าระบบมันคำนวณว่าเราอาจจะต้องไปพบแพทย์นะคะ แต่สมมุติเราไม่เป็นไรปกติไม่มีอาการเจ็บป่วยนะคะ มันก็จะขึ้นสัญญาณเตือนเป็นยิ้ม happy แบบนี้นะคะ ว่าดิฉันปกติอะไรอย่างนี้เนาะแต่ในกรณีที่ถ้าปรากฏว่าเราเริ่มปวดศีรษะเรียบร้อยค่ะ คุณแบบอาจจะมีสิทธิ์เสี่ยงที่คุณจะต้องไปพบแพทย์มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่โอ้ my god เป็นทุกอย่างเลยปั๊บแดงเลยจ้าไม่ต้องสืบนะคะ เราสามารถคุยกับแพทย์ได้ด้วยนะคะทุกคน เราก็คลิกไปที่แถบเมนูที่มีชื่อว่าแชทกับแพทย์หรือพยาบาลได้เลยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยที่คุยกับคุณจิมมี่มานะคะพบว่าตรงเนี้ยจะเป็นคุณหมอหรือว่าคุณพยาบาลเนี่ยคอยตอบเราจริงๆนะคะ ถ้าใครที่เข้าไปเลยแล้วเนี่ยก็อย่าไปแบบแกล้งๆไปจีบ I miss you I love you แบบแคทข้าวไม่ได้นะคะเผื่อใครจะไปจีบหมอกับพยาบาลนะคะ ก็ไม่ได้เนาะนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกรอกข้อมูลสุขภาพประจำวันของตัวเว็บแอป CAT COVID Tracker นะคะ คือนี่ยอมรับเลยว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะคะอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มากักตัวรวมไปถึงการช่วยดูแลรักษาคนที่ทำงานหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการที่มากักตัวของคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอีก 10 วันให้หลังดิฉันจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เป็นไงคะแคทหนิงกักตัว10 วัน
happy มาก เหมือนแบบเวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหก
เขารู้สึกเหมือน10 นาทีหรือเปล่า
ใช่แบบนิดเดียวเองเหมือนหายใจเสร็จแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณจิมมี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่จิมมี่นะคะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อยากให้คุณจิมมี่นะคะ เชิญชวนให้ทุกคนมากดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ลิงก์นี้ด้วย
แชร์ไว้ค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีคนที่เราใกล้ชิดมากักตัวหรือเปล่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด subscribe ช่อง Cat Telecom PCL
CAT Telecom PCL แล้ว CAT ต่อติดสนิทเทอม
สวัสดีค่ะ
CAT ต่อติดสนิทเทรนไปที่ไหนหรือทำอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เรายังมี Cat Solution นะคะ ให้ติดตามด้วย แอปใช้ยังไงถ้าใครรู้สึกว่า เอ้ย เรายังแบบดูตรงนี้ไม่เข้าใจเราก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งให้ดูนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย
CAT ต่อติดสนิทเทรน
ต่อติดสนิทเทรนด์
ไปไหนต่อคะ
มา
ไปไหนต่อ
พาคุณจิมมี่ไปกินข้าวตอบแทน บ๊ายบาย